เหมือนเป็นแท่งแต่งอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ เป็นแท่ง rebound
อ๋อ เดี๋ยวจะลองไล่ดูใหม่ว่ามันจะหายร่อนหรือเปล่า โดยการตัดแกนแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่ ว่ามันเป็นไอ้แกนงานเทียมเนาะพี่แอนเนาะมีนะ
โอ้เยอะนะพี่บิวนะ
ใช่
หมดกี่แสน
หมดไปประมาณ200,000ครับ
เคนักิระหอยอ่ะ
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เวฟมันเตี้ยมันไม่พอไอ้เฉาก๊วยเราอะ
เออ
เรามีสูตรใหม่มา
ยังไงครับ
เพื่อ
คือ
เดิมๆแหละตัดแกน
อ๋อ
มันยังไม่พอยังไม่พอแล้วไอ้เวลาขับความเร็วสูงครับ
<laughs> อ่า
มันจะล่อนไปล่อนมาสายไปสายมา
อ่า
เราจะเซ็ตน้ำมันมันใหม่
อย่ารอ
อันนี้ก็รื้อเสร็จแล้วเอาไปดูกันครับ
ไปเดี๋ยวให้พี่ฟี่พาไปดูนะครับเดี๋ยวให้พี่ฟี่เปิดหัวเลยนะครับ ก็คือ ไม่รู้ว่ามีคนเห็น story ผมเปล่านะ ผมไปอัดมามันร่อนเว้ยเออ มันร่อนทีนี้ เดี๋ยวจะลองไล่ดูใหม่ว่ามันจะหายร่อนหรือเปล่า โดยการตัดแกนแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่ แม่นบ่
ใช่ครับ
เขาเซ็ตรอบที่เท่าไรเลยเนี่ยทำไมมันไม่สะอาดสักที อ๋อคนละเซตกัน
คนละเซต
อ๋อ <laughs> เอาถอดออกแล้วยังไงพี่
ถอดออกแล้วเละเทะมากเลยรถ ไม่ได้อยู่ร้านประมาณครึ่งเดือน
เนาะ
รถโคตรเละเลยครับน้องๆ
เละมองเดเนี่ยย่างสะอาดเดี๋ยวดูแลย่างดีพอดีนี่ เอ้ย
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกองด้วย
เปลี่ยนกองเออใช่ใช่ใช่
ช่วงสงกรานต์เราไปขี่มามันดูดอากาศไม่ค่อยดี ครับ
ครับ
กองตัวนี้
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกองบางใหญ่ใจยาวนะ
เนี่ยจะยาวของเรา
เออเพราะว่าบางสั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยแซ่บว่ะ
ตอนนี้ก็ไปแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เกี่ยวไปหมดแล้ว
เออถอดดูเนาะถอดจนช้ำแล้วว่ะเฉาก๊วยอ่ะเออจริงๆก็อยากเลิกแต่งแล้วเนาะ
รถ มันเป็นรถครูรถปรมาจารย์ของเราเนี่ยรถครู
เออ เยียแล้ว เยียแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะเอาเนี่ยกระบอกโช้คนะครับ ไปตัดแกนนะครับ หรือว่ากึ่งแกนออกนะครับ ผมให้มันสั้นลงนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจจะยกแกนแล้วเพราะว่ายกแกนสูงเนี่ยมันก็ไปชนกับบ้างใหญ่ใจยาวเรานะครับ เพราะฉะนั้นทางเดียวก็คือ
ตัดแกน
นะครับผมนะนี่นะฮะแต่ว่า เราตัดแกนกี่นิ้วเนี่ย
2 นิ้วพอครับ
ตัดแกน2นิ้วแต่ว่านะครับเรารถเราตัดสปริงไปแล้วทีนี้ เราก็เลยจะตัดแค่2นิ้วเพราะว่า มันเตี้ยอยู่แล้วไง
น่าจะได้อยู่2 นิ้ว
เออ
ประมาณนี้แหละ
เนาะ
เดี๋ยวเราจะเซตน้ำมันเสริมสปริงใหม่ครับ
นี่นะฮะ
แกนพวกนี้ก็เป็นงานเทียบนะเป็นรอยมาแล้วเนี่ย
อันนี้งานเทียบนะกระบอกโช้คก็งานเทียบนะไม่ใช่ของแท้นะของแท้ลาโลกแล้ว
ของแท้แตกไปแล้วที่เกียจซ่อม
เออนะครับทีนี้พอเราตัดแกนอะไรเสร็จปุ๊บพี่ๆจะทำอะไรกับมันต่อ
เราก็มาประกอบเส้นน้ำมันใหม่ แล้วก็ลองขับขี่ดูว่าการขับขี่เป็นไงนะครับเพราะตอนแรกมันใช้ความเร็วแล้วอาการข้างหน้ามันจะสายไปสายมากดก็ไม่อยู่อะไรประมาณนี้ครับเพราะรถมันแรงครับน้องๆไม่ได้ขิงนะครับไม่ได้
มี เออแม่มันหล่อนเนาะ เยี่ยละ เฮ้ยแล้วไอ้นี่แหละเราจะทำอะไรกับมันไหม
อันนี้น่าจะ เป็นสูตรแบบบ้านๆหาลูกปืนมาใส่นะ
นะเอาโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะหยิบตัวนี้ไปนะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่โรงกลึงอีกทีหนึ่งนะครับว่า เขาจะมีขั้นตอนตัดแกนอะไรยังไงบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาถ่ายให้ดูเลยนะครับสวยๆงามๆนะครับจากแกนเน่าๆตัวนี้นะครับจะเป็นแกนใหม่ที่หล่อเหลาเอาการนะครับนะคิดว่าสิโหลด เปียกเขาก็กอบเฟีย
นาชี ทำซ้ำเก่าครับเท่าเดิมแหละเพราะตอนนี้มันก็เริ่มขี่ยากแล้วครับคอท่อกับพื้นมันก็ห่างไม่เยอะแล้วไง ถ้าจะโหลดขนาดนี้ก็เป็นรถแบบวิ่งเป็นรันนะครับตันเดียวทางเรียบๆก็พอครับ
จริง เอาจริงนะมันขับลำบากมากเลยทุกคนเพราะว่า คือมันเตี้ยอยู่แล้วไงถ้าเกิดเราตัดแกนปุ๊บ แล้วรถเราตัดสปริงด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเราไปยกแกนขึ้นอีกอะ มันจะเตี้ยเกินไปเว้ยแล้วขับยากนะฮะแต่กูไม่เข้าใจวัยรุ่นเหมือนกันนะคือแบบที่เราถ่ายรีวิวแต่ละคันนะแม่งยกแกนสุดบ้างตัดแกนจำปอกนู่นนี่นั่นโอ้โห มีอาร์มอะไรถอยหูโชกแบบย่นเข้าไปสุดโอ้โห อีพอยแม่เอ้ยจะขี่ยังไงนะขี่ลำบากไหมเนี่ย ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะไปรุ่นมันขี่ได้ยังไงนะเฮ้ยอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราว่าไปเจอกันอยู่ร้านช่างแอร์อีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะเจอกันไป
Can I get a high?
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราวาร์ปมาลงกลึงพี่แอร์แล้วนะครับผมถามว่าพี่แอร์ทำอะไรเกี่ยวกับรถเล็กบ้าง ท่อ
เสีย
ไอเสีย
ตัดแกนกลึงกระบอก กลึงดุมด้านไล่เบาได้ครับ
ได้หมดเลย
แต่สวิงอาร์มยังไม่ทำนะไม่มีลิง งานมีลิงไม่มีนะครับ
อาจจะมีในภายภาคหน้า
มีเงินกัน
แย่เด้อเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ เราขึ้นเครื่องกลึงเรียบร้อยนะครับวันนี้พิกัดที่เราจะโหลดก็คือ
2 นิ้ว
2 นิ้วนะครับผมตามสั่งเลย
2 นิ้ว 2 นิ้ว
นะฮะ
แล้วไปไล่เอาเอง
นี่
แล้วตัดสั้นต่อ
เดี๋ยวได้รู้เลยว่ามันจะเตี้ยมากน้อยแค่ไหนนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
พาดูแบบเรียวๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้อันนี้ผมบอกกับคนดูหรือยังว่ามันเป็นไอ้แกนงานเทียมเนาะพี่แอ๋เนาะ
เทียมแท้ๆ
มีความยากง่ายต่างกันไหมพี่แอ๋ของแท้ของเทียม
เนื้อเทียมเหนียวกว่าครับ เนื้อเทียมกลึงยากนิดหน่อยแต่ว่าเนื้อแท้นี่กลึงง่าย กลึงง่ายเนื้อละเอียดขี้กลึงออกสวยแต่อันนี้อาจจะมีนิดหน่อย
อ๋อ
ก็หนีกันไม่เยอะ ตามราคามันแหละ
แต่ถ้าพูดถึงความง่ายนะครับของแท้จะกลึงง่ายกว่านะครับ
ถ้าเรียกว่างานจะเร็วงานเร็วงานเร็ว
งานเร็วกว่างานเสร็จเร็วกว่านะครับ
ใช่
แต่ทำได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียมนะพี่แอ๋เขารับทำอยู่นะครับนะ
ครับ
เดี๋ยวเป็นไง
เดี๋ยว
เนี่ยละ พ่อละมั่งเนาะแตง110อันบักเฉาก๊วยเนี่ยเนาะ คนดูว่ามันช้ำมาแหละ เราจะไปต่อ125แล้ว
เราจะหาทาปั้นนี่
หางบอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ
เฮ้ย574วาวไปเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเรากลึงเสร็จแล้วเรามาดูงานพี่แอร์อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมนะรอชมแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่แอร์แกมา
Get a high.
2,000 years later.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเรากลึงแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เฮ้ยแล้วผมมีอันนี้ด้วยเว้ย เขาเรียกว่าเซต เขาเรียกว่าเซตอะไรดีวะเซตค่า rebound เนาะ
เซตกระบอกโช้ค
เซตกระบอกโช้คมาเดี๋ยวนะ
คนละเซต
<laughs> คนละเซตกันคนละเซตกัน ผมจะเซตน้ำมันใหม่แล้วก็ตัวนี้เว้ยจันนี่เห็นลูกปืนเป้า นี่ ตัวนี้เขาเรียกอะไรพี่
มันจะคล้ายๆ rebound คือไอการคืนตัวของโช้คอะครับ อันนี้คือรูน้ำมันเนี่ย
ไม่ บอ เนี่ยตัวเนี่ยเขาเอิ้นอีหยัง เขาเรียกอะไรไม่รู้คอมเมนต์บอกหน่อยอันนี้ลองเอาไปทำตามดูนะครับเซตน้ำมัน ข้างละ50มิลลิลิตรนะครับแล้วก็หาลูกปืนที่ใหญ่กว่ารูตัวนี้นิดนึงเอามาใส่ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็อัดน้ำมันเข้าไปเสร็จปุ๊บ ผมลองกดดูละข้างนี้เสร็จไปแล้ว ผมรู้สึกว่า มันนวลขึ้นน่ะนึกออกไหม แล้วก็ผมลองเปรียบเทียบดูกับตัวที่ไม่ใส่ลูกปืนนะครับท่านผู้ชม คือข้างที่ไม่มีลูกปืนน่ะมันยันมันเร็วกว่ามันรู้สึกว่ามันจะกระด้างกว่าแต่พอ
เด้งแล้วมันปึ๊บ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 เลยไง
แม่นปะ
ไอตัวนี้มันลงแล้วมันค่อยๆขึ้นคล้ายๆ rebound แหละ
คล้ายๆ rebound เหมือนกับว่าเราจะก๊อป เขาเรียกว่าเลียนแบบอ่ะ เลียนแบบโช้คที่มี rebound อะไรทำนองนี้นะผมก็ใช้คำไม่ถูกเหมือนกันนะครับลองเอาไปทำตามดูนะครับได้ไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์บอกดูนะครับหรือว่าใครมีวิธีที่ทำให้โช้คมัน คืนตัวช้าเหมือนมี rebound อ่ะ ลองคอมเมนต์บอกนะครับว่าเป็นวิธีไหนเดี๋ยวเราจะลองวิจัยดู
มันมีไอ้แท่งตัวนี้ขายอยู่
อ๋อมันมีขายอยู่ใช่ไหม
ใช่สำหรับคนที่มีงบไง
อ๋อหรือว่าใครมีสูตรบ้านๆบอกได้นะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับนะหรือว่าอยากให้ทำอะไรวิจัยอะไรคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะท่านผู้ชมนะ
ลูกปืนก็ให้มันเหลือรูด้วยนะครับ
นี่เห็นไหม
รูให้น้ำมันมันเข้าไปได้
อันนี้ก็เสร็จสับแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับใส่น้ำมันเสร็จ50มิลนะครับผมใส่ฝั่งละ50มิลนะครับทีนี้
50 ml
ใครที่อยากโหลดหน้าสเต็ปเฉาก๊วยนะฮะตัดแกน2นิ้วแล้วก็สปริงเมื่อตะกี้ผมไม่รู้ว่าความยาวสปริงอ่ะมันกี่เซนนะความยาวที่ยังไม่ได้ตัดนะแต่ว่าตัดไปแล้วมันจะเหลือ24เซนนะครับนะท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับผมสเต็ปโหลดหน้าของน้องเฉาก๊วยนะครับนะลอง
แต่ตอนนี้เหลือประมาณ24เซนครับที่ตัดออกไป
เอาไปทำตามดู 24เซนนะตัดเนี่ยเหลือ24เซนเห็นไหม
23เลยป่ะ24 24
ประมาณ 23 24ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัดแกน2 นิ้วแล้วเราจะยกแกนเพิ่มไหม
24 น่าจะยกนิดนึงครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมนะรอแป๊บเดียวบอกเลยว่าเฉาก๊วยหล่ออีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
Can I get a hi?
เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าสเต็ปบักเฉาก๊วย เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง
หมดกี่แสน
หมดไปประมาณ 200,000 ครับ ไปนะครับผมก็หมดไม่เยอะนะหมดแค่300ค่าตัดแกนเท่านั้นเองแล้วก็ค่าน้ำมันโชค อีกขวดละ20 บาทก็300กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครอยากจะโหลดหน้าก็ไปช่างแอร์จัดให้เลยนะครับผมนะมาทีนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับที่เราไปทำมาเมื่อกี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเรา จัด step โหลดหน้าใหม่เลยอันนี้รถเชงเอาไปทำได้นะตัดแกน2นิ้ว นะครับตัดแกน2นิ้วตัดแผงคอเสร็จปั๊บ
แม่มาเนี่ย
ตัดสปริงโชคอีก
คือตัดหลายแท้
คือตัดอย่างเดียว
เออ
นะตัดสปริงโชคผมไม่แน่ใจว่าความยาว ตัวที่ยังไม่ตัดนะกี่เซนแต่ว่าตัดออกให้มันเหลือ 24-25 เซนประมาณนี้ นะครับผมพอตัดสปริงเสร็จปุ๊บ ใส่กระบอกโชคเข้าไปนะครับผมทีนี้วัดระยะยุบให้เหลือ 1.5 นิ้วนะระยะยุบนะเพราะว่าคันนี้ยังมีระยะยุบอยู่อันนี้คือเอาแบบ step รถเชงแต่ใช้งานได้ด้วยนะครับนะดู
ต้องโยกให้ดู
โยกให้ดู มีนะ
โอ้เยอะนะพี่บิวนะ
ใช่ยังเหลือเพราะว่าเราตัดแผงคอไงแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เว้ยคนดูเพราะว่า เซ็ตน้ำมันโชคเพราะว่าเราซื้อน้ำมันโชคมาเซ็ตน้ำมันโชคผมใส่ข้างละ80มิลลิลิตร
ต้องเป๊ะนะ
ใช่80มิลลิลิตรแล้วก็ผมลองก่อนหน้านี้ก็คือ50มันอ่อนเกินไป นะครับมัน
ถ้ามันอ่อนมันจะย้วยไหมพี่บิว
ใช่ มันแบบมันคือแบบขี่ไปแบบ
มันจะต่ำไหม
ต่ำเดียวพอเรานั่งเพิ่มมันก็ต่ำเลย
อ๋อ
พอขี่ไปชนแบบชนเนินอะไรเงี้ยตุ้มต่ำตุ้มต่ำเลยมันอ่อนเกินไปทีนี้เราก็เพิ่มเป็น80มิลลิลิตรนะครับผมวิจัยเรียบร้อยผมว่าโอเคมากเลยแล้วทีนี้ ใครที่ดูแบบไม่รีนะ อย่าลืมนะครับตรงลูกสูบนะหาลูกปืนมาแล้วก็ยัดใส่ตรงนั้น ความรู้สึกส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าไอ้ลูกสูบที่อยู่ในกระบอกโชคแบบมีลูกปืนมัน smooth
เดี๋ยว smooth ด้วย
ใช่มัน smooth ขึ้นนะครับเพราะว่าผมลองเช็คดูแล้วฝั่งที่ไม่มีลูกปืนกับฝั่งมีลูกปืนอ่ะฝั่งมีลูกปืนจะ smooth กว่ามันไม่ได้เหนืดขึ้นนะครับแต่ว่ามัน smooth ขึ้นนิดนึงนะฮะถือว่าเป็น
ความรู้สึกเราอะ
ใช่มันเป็นแบบงบประหยัดไงมันได้แค่นี้จริงๆ
อ่า
โอเคฝากไว้ด้วยนะครับนะถ้าขาดตกบกพร่องไหนต้องขออภัยด้วยนะครับนะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นสายวิจัยแล้วกันเนาะอยากให้วิจัยอะไรคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดี
มีแบบมีสูตรไหมพี่ฟี่มีสูตรไหม
สูตรเหรอสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวา XO
อันนี้เป็นสูตรอมตะ
ใช่ครับผม
สูตรอมตะ
<laughs> เออ
รถไม่เว้ยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะสำนี้นะ3 2 1แยกแก้ว